สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ได้เข้ามารับชมในช่องคนในบ้านที่นี่ วันนี้ก็จะมาทำข้าวต้มข้าวต้มนะข้าวต้มทรงเครื่องนะ นะครับก็ตอนนี้กำลัง กำลัง <coughs> ตั้งน้ำให้เดือดเนี่ย นะครับตั้งน้ำให้เดือด ครับ เดี๋ยวเริ่มกรรมวิธีเลยนะครับเริ่มกรรมวิธีเลย นะครับ อันนี้เป็นกระเทียมเจียวนะฮะ ก็ใส่กระเทียมเจียวก่อนนะครับ ใครอยากกินเยอะก็ใส่เยอะๆนะครับ ผมจะไม่ผมจะไม่ใช้ คนอนะผมจะไม่ใช้คนอนะ ผมกินกระเทียม เยอะนะ แล้วก็ ผมจะใช้น้ำปลานะฮะ ครับ ครับ อันนี้ตั้งน้ำเดือดเลยนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งนะครับใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง นะครับ เพิ่มความหวาน ครับ ใส่ ซีอิ๊วขาวนิดนึง ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนิดนึง ครับ นะ ก็น้ำก็จะออก ประมาณนี้นะ จากนั้น แครอท สุกยากใช่ไหม นะ แครอทสุกยาก เอาแครอทใส่ก่อนนะครับ แครอทใส่ก่อนเลย ผมใส่แครอทนะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ น้ำเดือดแล้ว เร่งให้เดือดไปแรงๆหน่อย ก็คือใส่น้ำต้องเดือดนะครับถึงจะใส่ปลาได้นะไม่งั้นก็ อันนี้เป็นปลาดอลลี่นะ น้ำเดือดแล้วนะ ก็ใส่ปลานะครับ ลงไปเลย นะครับเดี๋ยวข้าวตามทีหลัง ครับ หอมนะฮะหอมเลย อันนี้ผมอยากกินนะ ผมก็ ผมอยากกินลูกชิ้นนะ ผมอยากกินลูกชิ้นเพิ่มไหม นะครับ ผมจะใส่สักสี่ลูกนะหั่นครึ่งนะ ใส่เยอะเดี๋ยวแฟนกินเยอะ ผมนี่ไม่ใส่ใบตั้งโอนะผมใส่ใส่ผักชีนะ ผมก็ ใส่ลูกชิ้นหมูเพิ่มเข้าอีกหน่อยหนึ่ง นะครับ ตอนนี้พอน้ำเดือดแล้วนะครับพอน้ำเดือดแล้ว อ่าสุกแล้วนะครับเราก็ใส่ข้าว ครับ ก็คือใส่ข้าวหอมมะลิเราเนี่ยนะ ครับ ใส่เยอะข้าวก็จะอืดนะฮะ ใส่เยอะข้าวก็จะอืด ครับ เราไปทำกินกันดูนะง่ายๆข้าวต้มทรงเครื่อง ไม่ต้องใส่ปรุงแต่งอะไรมากเลยนะครับ ก็ มีหอมเจียวมีผักชี ผักชีใบใบฝอยนะฮะผักชีฝอย แล้วก็หอมนะฮะ นะครับ ถ้าใส่ใส่ ใส่หมูใส่เนื้อสัตว์นะเนื้อสัตว์ก็จะเป็นปลาเป็นหมูก็ได้นะครับ นะครับ จะเป็นปลาเป็นหมูก็ได้ ครับแล้วก็มี น้ำปลา นะครับ แล้วก็มีซีอิ๊วสูตรหนึ่ง แล้วก็มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีหัวไชโป๊ นะครับ แค่นี้เอง ถ้าใส่กุ้งได้ก็ได้นะใส่กุ้ง ใส่กุ้งเป็นตัวตัวก็ได้นะแล้วแต่ ครับ ข้าวน้อยไปนิดนึง นะ เพิ่ม แฟนผมกินเก่งนะ <laughs> บี้ข้าวให้แตกนะ จากนั้นเราก็ ใส่ต้นหอม ครับ ต้นหอม นี่ผม ผมใส่ต้นหอมบางทีไม่ไม่ต้องบางทีไม่ต้องใส่ต้นหอมก็ได้หรือใส่ก็ได้แล้วแต่ นะครับ ผักชีน้อยไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวหั่นผักชีเพิ่ม ครับ จากนั้นเราใส่หัวไชโป๊หน่อย นะครับอันนี้หัวไชโป๊นะฮะ แฟนผมเขาไม่กินผมแอบลักใส่หัวไชโป๊ ทำให้คน ทำให้คนอื่นกินนี่เรากินได้หมดนะกินอะไรก็ได้ นะครับ นะหอมนะ เดี๋ยวขอชิมน้ำนิดนึง นะครับ อืม แล้วก็ ใส่พริกไทยไปหน่อยใส่พริกไทยด้วยนะ พริกไทยพริกไทยนี้ไม่ค่อยเผ็ดนะ ไม่ค่อยเผ็ดร้อน จากนั้นเราก็ ใส่ผักชีนะผักชี อันนี้ข้าวต้มทรงเครื่องนะนี่เป็นข้าวต้มทรงเครื่องผมขอชิมหน่อยว่า รสชาติเป็นไง ใส่น้ำปลาหน่อยจืดไปนิดนึง น่ากินนะ หอมเลย หอมฉุยเลย อืม รสชาติใช้ได้นะ ครับ ดูนะครับ นี่นะ กำลังหอมฉุยเลย อืม อร่อย ใช้ได้เลย พริกไทยไม่ได้เรื่องเลย พริกไทยไม่ดีนะเนี่ย อย่าไปซื้อนะยี่ห้อเนี้ยไม่ได้เรื่องเลย เนี่ย ตากระต่าย มันไม่เผ็ดร้อนอ่ะ มันไม่เผ็ดร้อนอ่ะ เดี๋ยวผมใส่พริกไทยใหม่ นะ ผมซักผ้าไปด้วยนะ แล้วก็เปิด บทสวดมนต์ไปด้วยฟัง นะครับ ตอนเช้าทุกเช้านะ อันนี้พริกไทยผมตำเองนะเนี่ย เนี่ย อยู่เนี้ยพริกไทยผมตำเองนะ อันนี้ใช้ได้นะ ผมซื้อมาเป็นเม็ดๆอ่ะ ผมก็มาตำเอง นะครับ มันก็ จะร้อนๆเผ็ดๆร้อนหน่อยนะครับ รสชาติ ใช้ได้นะ อืม ใช้ได้กดไลค์ นะครับ นี้ดูใกล้ๆนะ นี่นะครับ ก็คือ นะครับ ก็เครื่องปรุงก็จะมีพริกนะครับถ้าคนคนไหนกินเผ็ดก็ใส่พริกเข้าไปคนไหนกินเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวเข้าไปคนไหนกินน้ำตาลก็เหมือนเครื่องปรุงอ่า เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวนะเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว นะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะน่ากินเนาะ